สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีชาวเด็กบอร์ด ผมหายไปไหนมานะครับ ผมไม่ทำคลิปแล้วเหรอ ผมไปทำอะไรอยู่นะครับ เห็นน้าลงแต่คลิปโปนะฮะ เห็นน้า ไปทำช่องอาหารนะฮะ ก็นี่จะมาบอกทุกคนนะครับว่าผมหายไปไหนนะครับ แล้วว่าผมจะกลับมาเล่นสเก็ตอีกเมื่อไหร่ มาทำคลิปสเก็ตอีกเมื่อไหร่ อย่างแรกเลยนะฮะ ที่หายไปก็เพราะว่าผมเจ็บหัวเข่าคือมีอาการเข่าดุ้งนี่แหละ เข่าเสื่อมเนี่ยนะฮะ ก็คือช่วงนั้นมันเจ็บมันเล่นไม่ได้เลย แล้วก็ผมพยายามกลับไปเล่นอยู่อาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ก็ยังเล่นไม่ได้ คือเนี้ยมันหายเจ็บแล้วทุกคน แต่ว่ามันก็มีอาการเรียกว่าอาการเสียวเวลาที่เราย่อจะ ollie หรือจะทำท่าต่างๆเนี่ยมันมีอาการเสียวทุกคนมันย่อไม่ได้ทุกคน กระดูกมันคบกันน่ะ คอลลาเจนมันหมดแล้วอ่ะ ก็ตามวัยนะทุกคน ก็คือผมต้องอาจจะต้องไปลดน้ำหนัก มีแผนลดน้ำหนัก ก็ไม่รู้ว่าผมจะกลับไปเล่นเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็จะทำคลิป เล่นสเก็ตอีกเมื่อไหร่นะครับ แต่ว่าช่องDukDuiSKATER เนี่ยผมก็ยังทำอยู่ อาจจะลงคลิปเป็นคลิป short บ้างหรือเป็นคลิปสั้นๆนะครับ อาทิตย์ละคลิปนะทุกคนนะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะที่ยังติดตามกันอยู่ยังไม่หายไปไหนก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะที่ยังรอดูคลิปน้าอยู่นะครับ แล้วก็อย่างว่าช่วงนี้นะครับ กระแสสเก็ตบอร์ดสเก็ตมันก็ตกไปมากแล้วบ้านเรามันเงียบ เรียกว่าโคตรเงียบเลยดีกว่าทุกคนนะฮะ ก็ใครที่ยังเล่นอยู่ก็ดีใจนะฮะยังดีใจนะยังดีใจทุกคนที่ยังไม่เลิกไปยังเล่นอยู่นะฮะนะฝากช่องใหม่ด้วยทุกคนก็แบบเรียกว่าเปลี่ยนวิธีการทำมาหาแดกด้วยนะฮะทุกคน <laughs> แล้วกูจะลดน้ำหนักแล้วกูก็ไปทำช่องอาหารครับก็ฝากช่องนี้ด้วยนะฮะช่อง KC Food นะทุกคนนะเพราะว่าเป็นช่อง นะจะพาทุกคนไปกินอาหารใครที่ชอบกินอาหารกินของอร่อยอร่อยนะฮะนะจะพาไปกินหรือว่าไปกินตาม TikTok ตาม Facebook ตามยูทูบเบอร์ดังๆอะไรเงี้ยทุกคนนะก็ไปกินให้มันรู้ว่ามันอร่อยจริงก็ฝากด้วยแล้วกันช่อง KC Food แล้วก็ มีกิจกรรมนะถ้าเกิดช่อง KC Food เนี่ยช่องเนี้ยนะฮะครบ1,000 subscribe เมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะมีแจกของนะครับ อาจจะเป็นแผ่นสเก็ตบอร์ดหรือแผ่นอะไรต่างๆ ก็รอติดตามนะทุกคนก็ฝากติดตามด้วยช่อง KC Food นะทุกคนนะ แล้วก็ยังไม่จบเป็นแค่นี้ทุกคนคลิปนี้ก็จะมีนี่ทุกคน แผ่นใหม่นะครับ ลายผมเองนะครับ ส่งมาจาก J&T Model นะครับอันนี้นะครับแน่นอนทุกคนที่เล่น Skateboard มาครับก็อยากมีแผ่นเป็นลายของตัวเองเป็นแบบโปรเหมือนอะไรเงี้ยนะที่ผมก็มีแล้วก็ขอบคุณทางร้าน J&T Model ด้วยที่ทำแผ่นนี้นะครับลายนี้มาให้ผมนะครับแบบเพราะว่าเนี่ยลายนี้ โรสไลด์โอ้โหเสียงวิดปาร์คเป็นแบบ โปรไฟล์เป็นรูปที่ผมชอบมากครับก็เลยขอรูปไปทำนะฮะ เป็นลายแบบนี้ทุกคนแล้วก็อันนี้มันจะแบบ เป็นสีทองเหมือนลูกนิมิต ดูขลังนะเป็นลูกนิมิตลายลูกนิมิต signature นะฮะผมเนี่ยนะฮะอันนี้ดูเนี่ยนี่มันคล้ายลูกนิมิตนะปะทองไหมก็ทางร้าน J&T เนี่ยฝากมา โปรโมทนะฮะก็ใครที่สนใจนะครับอยากจะทำแผ่นเรียกว่าอะไรลายแผ่นตัวเองลายเอาลายแฟนลายหมาแมวลายลูกอะไรไปใส่แผ่นสเก็ตบอร์ดไว้เก็บไว้แขวนข้างฝาอะไรเงี้ยก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เพจ J&T Model อันนี้นะครับเขารับทำนะครับคือนี่ไม่ใช่สติกเกอร์แต่ละคนก็คือการยิงสี เข้าไปเลยเหมือน ทำลายสเก็ตบอร์ดนะคือเคลือบสีเข้าไปเลยเรียกว่าอะไรถ่ายแบบความชัดเนี่ยมาแบบไหนก็แล้วแต่ว่าถ้าเกิดทำออกมาเนี่ยมันจะ drop เหลือประมาณ 90% นะทุกคนแต่ว่าก็คือยังชัดแต่ของผมเนี่ยผมส่งไปคือมันไม่ได้รูปไม่ได้ชัดมากเป็นรูปเก่ามันเป็นรูปถ่ายจากกล้องเลยกล้องฟิล์มอ่ะแล้วผมก็ถ่ายมือถืออีกทีหนึ่งแล้วก็ส่งไปให้เขามันเลยไม่ค่อยได้ชัดนะครับ ถ้าคนที่ถ่ายแบบผ่านมือถือมันก็จะชัดเลยนะทุกคนก็ประมาณนี้ใครที่สนใจก็ลองเข้าไปดูนะครับแล้วก็ทาง J&T Model เนี่ยก็มีแผ่นสเก็ตบอร์ดมากมายผสมคาร์บอนผสมไฟเบอร์อะไรมีให้คุณเลือกเยอะนะครับลองไปสั่งเขาได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะนี่ครับ J&T Model นะครับ ก็ส่วนเจ้าตัวนี้ของผมเนี่ย เป็นไม้เมเปิล ไม้ maple wood นะครับแล้วก็ผสมคาร์บอนไฟเบอร์ชั้นหนึ่งนะครับผมกาวเป็น epoxy resin ทุกคน ขนาด 8.0 คูณ 31.875 นะอันนี้นะครับ wheelbase 14.25 ทุกคนก็ค่อนข้างจะยาวใหญ่เลยนะครับผมนะฮะ ประมาณนี้น้ำหนัก 1,300 กรัมนะฮะ nose 6.9 tail 6.9 ทุกคน concave เป็น medium concave นะครับก็ค่อนข้างจะหงอนกว่าที่เคยส่งมาที่สั่งมาเป็น low นะครับ medium เนี่ยมันจะเล่นง่ายขึ้นทุกคนมันจะมี concave ที่ค่อนข้างเยอะเล่นสนุกนะฮะ อย่างที่บอกนะครับใครสนใจอยากทำลายแผ่นตัวเองลายลูกลายเมียลายแฟนลายเพื่อนลายลุงข้างบ้านก็ไปติดต่อทาง J&T Model ได้นะฮะ
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting.
ฝากติดตามช่อง DukDuiSKATER ด้วยแล้วก็ช่องใหม่ของผมด้วยนะครับ Crazy Food ทุกคนไปกด Subscribe นะครับถ้าครบ 1,000 Subscribe มาเลยผมแจกแผ่นสเก็ตบอร์ดเลย 1 แผ่นนะฮะกับผู้โชคดีนะครับฝากด้วยนะครับทุกคนนะก็ลาไปก่อนเด็กบอร์ดทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายเล่นสเก็ตบอร์ดกันให้สนุกมีความสุขนะครับทุกคนใครเปิดเรียนแล้วก็เลิกเรียนแล้วก็กลับมาเล่นแล้วกันนะบ๊ายบาย
'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide.